ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววิรวรรณธรรมขันแก้ว รหัส หกศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ค่ะ วันนี้ค่ะจะมา present งานค่ะ เกี่ยวกับเป็นโครงการโรงแรมของนักเขียนค่ะ site ที่ตั้งนะคะจะอยู่ที่เกาะสิเหร่จังหวัดภูเก็ตค่ะ ภูเก็ตเป็นพื้นที่เกาะค่ะ อยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทย มีทั้งชุมชน ป่าไม้ แล้วก็ทะเลค่ะ แล้วก็จะมีแหล่งที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมค่ะ ค่ะ โรงแรมของหนูนะคะ จะมีคอนเซปต์ขึ้นมาโจทย์ของหนูจะเป็นจินตนาการกับธรรมชาติค่ะ ถ้าพูดถึงภูเก็ตสิ่งแรกที่จะนึกถึงก็จะนึกถึงท้องทะเล หรือว่านกที่บินโฉบผิวทะเล เพื่อหาอาหารนะคะ นกที่ให้ความสนใจนี้ก็คือนกนางแอ่นค่ะ นกที่สามารถทำนำน้ำลายของมันเองอะค่ะ มาสร้างรังเพื่อการอยู่อาศัย สิ่งที่นำมาและให้ความสนใจนั้นก็คือเส้นสายของรังนกนางแอ่นค่ะ จะถอดรูปจากรังของนกนางแอ่นค่ะ เส้น เส้นของรังนกนางแอ่นจะสร้างมาจากน้ำลายของนกนางแอ่นค่ะ ที่มีความพลิ้วแล้วก็โครงสร้างของรังจะมีความแข็งแรง นกนางแอ่นมักจะสร้างรังที่เกาะอะค่ะ หรือว่าสร้างตรงหน้าผา ในกรณีที่นกที่มาจากธรรมชาติค่ะ จึงได้นำเส้นสายเหล่านั้นมาดัดแปลงเข้ากับโจทย์ที่ว่าจินตนาการและธรรมชาตินะคะ อันนี้จะเป็นสไลด์ที่เขาไปเก็บรังนกนางแอ่นตามธรรมชาติค่ะ Layout ของไซต์ค่ะ ก็จะเป็นรูปด้านค่ะ ตัวโครงการของหนูเข้ามาแล้วจะเจอกับคาเฟ่ก่อนค่ะ คาเฟ่จะเปิดโล่ง เพื่อได้เพื่อให้ซึมซับกับธรรมชาติให้ได้มากที่สุดอะค่ะ แล้วก็จะมาหลังคาเฟ่จะเป็นห้องสมุดค่ะ เพื่อเสริมความเสริมการเรียนรู้ให้กับผู้คนที่มา แล้วก็ห้องสมุดนี้คนนอกสามารถเข้ามาได้ค่ะ คาเฟ่ก็คนนอกสามารถเข้ามานั่งได้เช่นกันค่ะ พอเดินขึ้นมาตรงบันไดเลื่อนตรงชั้นสองค่ะ จะเจอกับล็อบบี้ค่ะ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวแล้วก็แขกที่มาพักค่ะ อันนี้จะเป็นห้องอาหารค่ะ ห้องต่อไปก็จะเป็นห้องพักค่ะ ห้องพักจะมีอยู่ สาม type ค่ะ สามรูปแบบ ห้องพักรูปแบบแรกจะเป็น normal room ค่ะ สำหรับ คน สำหรับผู้คนทั่วไปค่ะ แล้วก็ ห้องที่สองจะเป็น สูทค่ะ ห้อง suite room ค่ะ จะมีความ จะมีความ หรูหราขึ้นมาหน่อย แล้วก็รองรับผู้รองรับแขกได้มากขึ้นค่ะ นี่ห้องสุดท้ายค่ะ Deluxe Room จะเป็นห้องขนาดใหญ่แล้วก็จะมีห้องครัวในตัวค่ะ นี่ห้องนอนค่ะ จะแยกกับตัวห้องเลยค่ะ บรรยากาศภายในจะเป็นเส้นสายที่ มีความโค้ง มีความพลิ้วไหวที่ถอดมาที่ถอดแบบ มาจาก รังของรังนกค่ะ อันนี้เป็นระบบค่ะ งานระบบไฟ แปลนชั้นแรกค่ะ แปลนชั้นแรกจะเป็น แปลนที่ผู้คนทั่วไปสามารถเข้ามาใช้บริการได้ค่ะ จะเป็น Co-working Space แล้วก็คาเฟ่แล้วก็ห้องสมุดค่ะ ส่วนชั้นที่สองจะมีล็อบบี้ ฟิตเนส แล้วก็ออฟฟิศให้กับ ให้กับพนักงานที่ทำงานอยู่ค่ะ แล้วก็จะเป็นห้องเก็บของของแม่บ้านค่ะ เดินต่อไปอีกนิดก็จะเป็น ห้องอาหารค่ะ ห้องอาหารที่มีห้องครัวภายในตัว จะเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ลิฟต์ ขึ้นลิฟต์ไปลิฟต์จะอยู่จะมีสองจุดค่ะ จะเป็นลิฟต์ทรงกลมแล้วก็เป็นลิฟต์แก้วค่ะ เพื่อจะได้เห็น บรรยากาศรอบนอกอะค่ะ ขึ้นไปชั้นที่สามจะเป็นโซนของ ห้องพักค่ะ ชั้นที่สามชั้นที่สี่จะเป็นห้อง normal room ค่ะ ชั้นที่ห้าชั้นที่หกจะเป็นห้อง suite room ค่ะ ส่วน ชั้นสุดท้าย ชั้นที่เจ็ดจะเป็นห้อง deluxe room ค่ะ ห้อง deluxe room จะมีพิเศษอีกนิดคือตรง เพดานตอนเข้าห้องอะค่ะ จะมี ช่องแสง เปิดเป็นวงกลมเพื่อรับแสงจากธรรมชาติลงมาจากหลังคาค่ะ โดยรวมแล้ว โดยรวมแล้ว แบบของหนูก็จะถอดออกมาจากรังนก ตรงๆเลยอะค่ะ ที่มีเส้นสายที่ โค้งแล้วก็ บิดพลิ้ว ไปตาม ธรรมชาติอะค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ